ามารถศึกษาได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท อิมแพ็ค ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช โดยคลิกที่เกี่ยวกับ Impact แล้วเลือกความสะดวกในการเดินทางค่ะ ซึ่งในนั้นจะมีรายละเอียดในการเดินทางหลาย ๆ รูปแบบ และมีแบบแอนิเมชันที่เข้าใจง่ายมาก ๆ ค่ะ บริการรถโดยสารประจำทาง สถานที่ให้บริการรถโดยสารประจำทาง ตั้งอยู่บริเวณ Active Square ตรงข้าม Impact Arena จากถนนแจ้งวัฒนะถึงแยกวิภาวดีรังสิต รถโดยสารประจำทางเลขที่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า สอง ห้า เก้า เก้า ห้า และ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ ส่วนรถโดยสารประจำทางจากถนนปากเกร็ดมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สาม สอง สาม สาม ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม ห้า เก้า และ สาม หก เจ็ด ค่ะ จากถนนแจ้งวัฒนะและท่าน้ำนนท์นะคะ รถโดยสารประจำทางเลขที่ ห้าสอง หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหกหก และ สามห้าหก ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีบริการรถสองแถวด้วยนะคะ สายที่ หนึ่ง ถนนแจ้งวัฒนะถึงเมืองทองธานี ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงเที่ยงคืน สายที่ สอง ถนนติวานนท์ถึงเมืองทองธานี ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงสี่ทุ่มครึ่ง สายที่ สาม ถนนติวานนท์ถึงถนนแจ้งวัฒนะ ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงสามทุ่ม รถทุกๆสายจะออก สิบถึงสิบห้า นาทีต่อคันค่ะ
บริการรถตู้ประจำทาง เส้นทางเมืองทองไปถึงเมเจอร์รังสิตนะคะ ก็จะผ่านทางด่วน ผ่านมสธ ผ่านกรมที่ดิน แฟลตปลาทอง ตลาดรังสิต ฟิวเจอร์ และเมเจอร์รังสิต จะมีตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงถึง สี่ทุ่ม ให้บริการทุกๆ ยี่สิบ นาทีต่อคันค่ะ เส้นทางเมืองทองไปถึงอนุสาวรีย์ชัย ก็จะผ่านทางด่วน มสธ กรมที่ดิน อนุสาวรีย์ชัย จะมีตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่งถึงสี่ทุ่ม ให้บริการทุกๆ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เส้นทางเมืองทองไปถึงเดอะมอลล์งามวงวาน จะผ่านทางด่วน มสธ กรมที่ดิน พันทิพย์งามวงวาน เดอะมอลล์งามวงวาน จะมีตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่งถึงสี่ทุ่ม ให้บริการทุกๆ ยี่สิบ นาทีต่อคันค่ะ เส้นทางเมืองทองไปถึงมอรามหนึ่ง ก็จะผ่านเดอะมอลล์บางกะปิ เอส ซี บี Park ลาดพร้าว แล้วก็มอรามหนึ่ง จะมีตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงสี่ทุ่ม ให้บริการทุกๆ ยี่สิบ นาทีต่อคันค่ะ เส้นทางเมืองทองสนามหลวง จะมีตั้งแต่เวลาตีห้าครึ่งถึงสี่ทุ่ม ให้บริการทุกๆ ยี่สิบ นาทีต่อคันเช่นกันค่ะ
บริการรถ Impact Link ซึ่งจะขึ้นได้จากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิต ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ให้บริการ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อคันค่ะ
ซึ่งใน Impact นะคะ ก็จะมีบริการรถ Impact Shuttle Bus บริการรับส่งรอบบริเวณ Impact จำนวน สิบเอ็ด คัน